ชนิกามงเลิศบรีสาขาการโรงแรมนะคะ อาชีพที่อยากทำนะคะ เป็นแผนก front ในโรงแรมค่ะ สาเหตุที่อยากทำนะคะ มีชอบการบริการค่ะ แล้วก็ชอบช่วยเหลือผู้อื่น แล้วก็จะทำยังไงถึงได้ทำอาชีพนะคะ อย่างแรกนะคะ ต้องเก่งภาษาแล้วก็มีใจรักบริการค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่ออลิชานะคะ อาชีพที่อยากทำนะคะ เป็นบาร์เทนเดอร์ค่ะ สาเหตุที่อยากทำอาชีพนี้นะคะ เพราะว่าเป็นคนที่ชอบเครื่องดื่มค่ะ แล้วก็จะได้เรียนรู้เครื่องดื่มหลาย ๆ อย่างค่ะ แล้วก็ทำยังไงถึงจะได้ทำอาชีพนี้นะคะ ก็ต้องตั้งใจศึกษาเรื่องเครื่องดื่มค่ะ แล้วก็ลองฝึกทดลองงานในการทำบาร์ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ นางสาวธัญสินีสกุลศรีสัจจะค่ะ อาชีพที่อยากจะเป็นในอนาคตนะคะ ก็คือการเป็นบาริสต้าค่ะ ทำไมถึงสนใจนะคะ เพราะว่าบาริสต้านั้นรู้สึกว่ามันเท่ค่ะ แล้วก็เป็นอาชีพที่ไม่ได้ทำง่ายๆค่ะ แล้วก็ทำอย่างไรให้ได้เป็นบาริสต้าค่ะ ก็คือการฝึกฝนบ่อยๆค่ะ แล้วก็ศึกษาเกี่ยวกับกาแฟค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวนิชาลีสลิงคานจากสาขาวิชาการโรงแรมค่ะ อาชีพที่ดิฉันอยากทำนะคะ คือ front ค่ะ front พนักงานโรงแรมค่ะ หรือพนักงานต้อนรับส่วนหน้าค่ะทำไมถึงอยากทำนะคะ เพราะว่าเป็นอาชีพที่เหมาะกับตัวหนูเองค่ะ เพราะว่าเป็นคนชอบพูดอยู่แล้ว เป็นคน talkative มาก แล้วก็เป็นคน energy อยู่กับลูกค้าหรือว่าบุคคลภายนอกได้เข้ากับลูกค้ากับบุคคลภายนอกได้ง่ายค่ะทำอย่างไรถึงจะได้ทำนะคะ ก็คือเรียนเรียนในสายที่เข้าถึงได้ค่ะ จริงๆแล้วพวก front office เป็นสายที่เข้าถึงได้ง่ายค่ะ แค่ขอแค่ได้ภาษาค่ะ ส่วนมากก็ต้องเรียนเรียนภาษาให้เยอะค่ะ แล้วก็หาพื้นที่สมัครงานให้ดีๆ หรือว่าฝึกงานให้ดีๆค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับผมนายธนวิทย์พุทธวงศ์ส่วนในอาชีพที่ผมต้องการอยากเป็นนะครับ ก็คือเชฟครับผมทำไมผมถึงอยากเป็นล่ะครับก็เพราะว่าผมเป็นคนที่ชอบทำอาหารมากครับ ส่วนเรื่องในการที่ผมจะไปถึงอาชีพของผมได้นั้น ก็คงต้องเป็นการพยายามฝึกฝนและทำอาหารในฝีมือการทำอาหารของผมครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับชื่อกิตภาสสันติวงศ์โชคครับอาชีพที่อยากเป็นคือเชฟครับเพราะอะไรถึงชอบเพราะชอบทำอาหารครับ แล้วก็ต้องฝึกทำอาหารทุกวันครับจะได้เซียนครับ
สวัสดีครับผมนายพลพีเพชรน้ำพลอยครับอาชีพที่อยากเป็นเป็นเกมเมอร์ครับสาเหตุที่อยากเป็นเพราะชอบเล่นเกมครับแล้วก็ทำไงให้ได้เป็นก็ฝึกฝนกับเล่นเกมไปเรื่อยๆครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ชื่อสติพัฒน์ทองสวัสดิ์ครับ อาชีพที่อยากทำนะครับ อาชีพบาร์เทนเดอร์ครับทำไมถึงอยากเป็นครับ รู้สึกว่าเท่ครับ ชอบกินเหล้าครับ แล้วก็ทำไมทำยังไงถึงให้ได้เป็นบาร์เทนเดอร์ครับ ฝึกฝนเยอะครับ แล้วก็เอ่อเรียนตั้งใจเรียนครับ
สวัสดีครับผมนายกิตินัทลือเดชวรชัยครับอาอาชีพที่อยากจะทำในอนาคตคือบาร์เทนเดอร์ครับ ส่วนสาเหตุที่อยากทำเพราะว่าสนใจในเรื่องเครื่องดื่มต่างๆครับผม แล้วก็ทำยังไงถึงจะได้ทำอาชีพนี้ก็คือศึกษาพื้นฐานของเครื่องดื่ม แล้วก็ดูที่มา เอ่อและรสชาติของเครื่องดื่มครับผมขอบคุณครับ
ทำไมถึงอยากเป็นบาริสต้าคะ
อ๋อ อ๋อ คือต้องคอยแบบศึกษา วิธีการทำกาแฟแล้วก็ศึกษาแบบ กาแฟแต่ละมีรสชาติอย่างไรนะ อืม หรือว่าไม่ก็แบบเออ ลองทำกาแฟดูนะครับ แค่นั้นนะครับอ๋อ <chuckles>